สวัสดีท่านเลยนะครับ ตอนนี้เรามาเจอเต่านะทุกคน
ช็อตเด็ด
เห็นนะให้ผมเบิ่งข้างหน้านะ
อืม
โอ้โอ้โหเฮ้ยโอ้โห เต่าจัดหนักนะทุกคน
อืม
เออ
มาเจอถึงมาเจอช็อตเด็ดพี่นิสา
อืม อืม
เจอช็อตเด็ด
เต่า featuring กันพี่
เต่ามัน featuring กันโอ้เต่าบอก
เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
อืม
อืม อืม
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 อืมมาดูกันทำไมเนี่ยถามหน่อยสิ
ตื่นเต้น
เบียร์มาดูอะไรเขาเนี่ย
ตื่นเต้นมากทุกคน
ลอกขาวลอกขาว
นี่กระรอกกระรอกกระรอกอุ้ยขึ้นเร็วน่ะ
อันนี้ก็ลอก
กระรอกนะ
เบียร์ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
อืม
โอ้ยโอ้ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยครั้งแรก อืม
อืม
อืม อืมเต่ามันร้องงี้นี่เอง
อืม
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 อย่าขัดขืนนะหรือว่า
อืม ฮะ
โอ้มันตัวใหญ่มากเลยเนาะ
อืม อืม
อืม
อืมอ๋อมันร้องด้วยเอ้ยโอ้ยไม่อายเด็กกันเลยเนาะ
โอ้โห หึ โอ้ตัวไหนใหญ่กว่า ตัวมันลี่ข้างใน
อืมตอนนี้
อืม
อันนี้อะไร
ตอนยักษ์ครับ
เต่ายักษ์
เต่ายักษ์โอ้โอ้มันยังไม่เลิกเลยเบียร์
ไป
ไปไป
มันนานเกินไป
มันนานเกินไปแล้ว ไปเถอะอืม นี่ไง เต่าชูคาต้า อืม
นี่คือตัวนี้
ตัวนี้
นี่นี่
ดู
อือหือ
อืม ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
หืม
ไปโหลดไปโหลด ห้องน้ำตรง
นี่เขาอยู่นี่ครับทุกคน เต่า เต่าใหญ่เต่ายักษ์ มาดูงูเห่า อือหือสียังสวยเนาะ
อืม อืม
มันไม่ชูคอให้ดูนะมันจะเป็นแบบนี้
ใช่
อืม
มันชูคอแขนกล้าราคา
เฮ้ย
มาหาเบียร์แล้ว
เฮ้ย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 
เจ้ากลัวมันบ่
นี่ไงมันให้ถ่ายรูปใช่ไหมเฮ้ย โอ้ตัวมันสวยๆไหม
มันมาให้ถ่ายรูป
งูเห่ามันจะหางตุ้นๆให้มันจะออกมา อืม งามเนาะ
งูเห่าตาดำ
โอ
นี่
้
โอ้ยนะโอ้ออกมาโชว์ตัว
โอ้โห
พอเห็นคนแล้วออกมาโชว์ตัว
อืมอืมอืม
เมื่อกี้มองไม่เห็นมันเลยอะ
ว้าว
นี่จำไว้นิสัยงูจะชอบอยู่ใบไม้แห้งๆอย่างนี้
โอ้ อือหือให้มาดูนี่โอ้โห น่ารักไหมสวย โอ้โหทุกคนดูนะนี่ โอ้โห
อ๋อข้างล่างนะข้างล่างอะ
โอ้ เฮ้ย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 
จับได้เฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย กินนกเลย
เนาะ
เฮ้ยมันกินนกไหมพี่
จับได้เฉยเลย
มันกินนกไหมอ่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย ลากเข้าไปนั่นเลย นกความแพงอะนะโอ้นกเขา เรียบร้อย
เรียบร้อย
โดนลากไปกินแล้ว
สวัสดีสาวในจ้า
เฮ้ยเดินมาละ
อืม
ตัวนั้นมันลากนกไปกินไหม
ตัวไหน
สวัสดีสำลีเด้อ
ไม่รู้สิ
ตัวเฮ่เหรอ
อืม อืมมาแล้วนี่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 
มาโชว์ตัวมาโชว์ตัวเออ อะไรกันเนี่ย พวกเธอมาทำอะไรฉันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
นั่นน่ะ
มาแล้ว
โอ้ยพวกเธอมาทำอะไรเนี่ย
นี่นี่นี่
อืม มันกล้าลงน้ำไหมเนี่ย
อ๋
โอ้ยนี่นี่เดียตัวนี้
อ
เอาเรื่องแล้วน่ะเนี่ยดูดิอ๋อ
อืม อืม
อ๋อมาโชว์ตัว
มาแล้ว
มาโชว์ตัว เห็นคนมาดู
อืมอืมอืม
อ๋อไม่มีอะไรมาให้กินเลยเนาะ เรียกมาทำไมเนี่ยฮะ
มันไปละ
ไปแล้วเหรอมองหน้า ไม่มีอะไรมาให้ฉันกินเลย
อืมมันไปแล้ว โอ้
โอ้อยู่เป็น
นี่สวัสดีนะทุกท่าน
โอ้ฟลามิงโก้
เอ้ยไม่ขายหน่อยหน่อยได้ไหม
เหมือนกบเลยนะ
ห่วยไก่แล้วกบนี่
สวัสดีพี่กรกาด้วยสวัสดีพี่วันนี้จ้ะ
ฟลามิงโก้
อืม
กบเลยเนาะ
เบียร์
นี่คนประตูนี้สีแดง สีแดง
สีแดงก็มี
สีแดง
สีแดง สีแดง นี่สีชมพูนี่
โอ้โหโอ้โหคนละฝั่งกันเนี่ย
อืมอยู่คนละโซน
นี่
สีส้มเบียร์
โอ้โหโหนี่คือกวาง พี่นกพาดูกวางทุกท่าน โอ้วิ่งเร็วมาก โอ้อยู่ข้างในทำเหมือนมากเลยนะ
ใกล้ใกล้ใกล้
โอ้
ใกล้
นี่นะครับ เฮ้ยนกยุงอืมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับทุกคน เฮ้ย โอ้ตัวมันใหญ่มากทุกคน โอ้โหตัวมันใหญ่จริงๆโอ้มันกินอย่างคือตัวใหญ่เลยไหมอืม
ป๊าด
โอ้ ตัวมันใหญ่มากไหม สูงไหม
สูงพร้อม
โอ้มันกินไหม
ยอดไม้
อืม กินไหมกับตัวสูงเนาะตัวใหญ่เนาะ <laughs> อืมน่ารัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหือ
นอน
ตัวใหญ่มากทุกคน
โอ้ดู เดี๋ยวดูลิ้นนะ
ขี่หลังเลยเนาะ
อืมจับคอเลยนะ
อืม
มา อืม
ปานต้นมะพร้าวไหม
นะ
สูงก็ได้
สูงก็ดอกกระเดียแล้วนะเนี่ย
อืม มันเขียวมันเอานะ
อืม
ทุกคนดูมันกิน
ฟันมัน ไอตัวนี้ทำไมเตี้ยกว่าเพื่อนเลยนี่
อืมตัวหน่อยนะโอ้ตรงมันดู ตัวใหญ่ อืม อืม
มันกินไม้อะไรของมันเนี่ย
อืม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใกล้กันนิดเดียวขับรถหกชั่วโมงนะพี่เนาะ
อืม ตอนนี้เราก็น่าจะถึงเวลาหนึ่งหนึ่งชั่วโมง
ใช่แรดขาว
อืม
อ่าบ่าวนกชอบแรดไหม
ชอบ
อ๋อชอบผู้หญิงแรดไหม
ไม่ชอบ
อ้าโอ้ตอบดีมากเด็กนักเรียนอ๋อมันไม่หลงเราไม่หลงไม่ยอมหลงเลยไม่ยอมแบบ
เขาไม่หลงคนแน่
ไม่หลงกลอ่ะบ่าวนกอ่ะ
ทีแรดทีแรด
มันนะ
ครับแรดไปไหนครับ
แรดอยู่ไหนครับน่าน่าน่าเดี๋ยวหาดูแรดก่อน
นี่ไงครับแรดแรดอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวกำลังหาอยู่ว่าแรดอยู่ตรงไหน อันนี้กวาง
ซ้ายมือ
ซ้ายมือเหรอ นี่ใช่ไหม
โอ
โอ้
้
ว้าว ไม่ดูไม่ได้
อ่าที่เธอ ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนสาว
นี่วู้
โอ้ตัวใหญ่
สวัสดีเพื่อน
ตัว
มากเลย
สาว
ใหญ่อะ
โอ
อ้ืม
ย เบียร์นกเอี้ยงเลี้ยงควายเท่าแต่นี่นกเอี้ยงเลี้ยงอีเล็ด
ไป โอ้โหโอ้ ตัวใหญ่มาก
สวัสดีพี่น้องเล็กเด้อสวัสดีพี่ถอนจ้า
ว้าว
พี่นกเอาตัวไหนกลับบ้าน
เนี่ยทุกคน ตัวใหญ่มากเลย
อื้อหือ
อืม
เบียร์แรดไหม
อืม
แรด เบียร์แรดไหม
อ่ะ
เบียร์แรดไหม
ไม่แรด
ไม่เล่นเหรอฮะ
อืม
ไม่เล่นเลยเหรอ
อืม
ฮะเบียร์แรดไหม
อืม ไม่แรด
ไม่แรดอืมเสียงทำไมออกอย่างนั้นล่ะไป
ไป
พวกเจ้าพวกเจ้ายืนยืนยืนก่อนจะถ่ายรูปให้สามหันหัน
อ่า
เรียงกันเลย
อืมอืมถ่ายคู่กับแรดเลยนะเรานี่เนาะ
ข้างหลังบอก
โอ้โอ้ย
อืม
ข้างหลัง ไม่ไม่
ตอนนี้นะครับผมเราก็ไปเที่ยวนะครับ สวนสัตว์มานะครับ ก็สนุกมากเลยนะครับ ไปเห็นยีราฟไปเห็นงูด้วยเบียร์ชอบงูนะครับ ดูแบบโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับพี่เนยก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ
พี่ชอบยีราฟ
พี่เนยก็ตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้เราก็จะกลับไปที่ร้านนะครับ แล้วก็ไปกิน
อ่ะอ่ะหนูส่งรูปสวยให้ดูแล้วเนี่ย
ไปกินข้าวต่อเนาะ
เนี่ย หนูส่งรูปสวยให้ทนายดูแล้ว
วันนี้วันนี้ก็มีท่าน
จะได้
อืม
ทนายมาด้วย
รู้ว่าเราสวย
นะครับ วันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ผมทุกคนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ。